ไม่ได้เบิ้ลอะไรแบบนั้นนะหมายถึงขี่รถแค่นั้นแหละสนุกดี
เออ
แต่ไม่ได้ทำแบบใหม่
ไม่ใช่ไงอ๋อนน รถแรงแซงทางโค้งอะ เด็กเขาเรียนพิเศษ เออ
เออว่าจะถามอะไรเงี้ยเอ๊ะทำไมแม่งไปไหนไปนวดกันหมดเลย
กุญแจตก หึไปไหน
โรงเรียนนั่นอ่ะ
โรงเรียนอะไร วัดราชแล้วนะ
อ่า
ก็ธรรมดาของเขา กูก็เมื่อก่อนกูเรียนกูก็ ไปงี้บ่อยอะ
ทำไม
เรียนพิเศษไง
เรียนทำไม
ข้อสอบโอเน็ตไงป.6 อ่ะ
เออวะ
เออไอ้คนนี่ ไม่รู้เรื่อง
ไอ้เหี้ยลืมไปแล้ว
ฮะ
ตั้งแต่จบม.3ลืมหมดแล้ว
เอาคืนมึงเอาคืนครูหมดแล้วไง
ไม่ต้องการ
ใครไม่ต้องการมึงอะนะ
เออกูไม่ต้องการ กูเห็นไว้แค่เอาไว้วัดว่าใครโง่ใครฉลาด
รู้ว่า กูว่าแม่งมันไปนู่นแน่นอนเลยกล้อง แต่ยังต้องหา
ตามมันไป
เรา เก็บตังค์มาก่อน เห็นว่า เห็ดม้าเห็ดม้า
ไป
ไว้ดิโอ้โหแม่งดูมกี่ดิ ต้องตามซะหน่อยแล้ว
บางเรือ
ฮะ
บางเรือ
อ๋อ
มันอ่อน
ปรับเกลือปรับเกลือ โอ้แม่งขี่ไวว่ะ
รถมันแรงก็แค่ไหนแหละ
รถมันแรงหรือมันบิดแรงเอง
รถมันแรง
เอาละ ใกล้ถึงยังวะ ไกลเนาะ โอเค
ถามว่าเขา
ยังเลย นี่ไง ว้าวเจ็ดด็อก ไอ้เหี้ยแม่งหมาแม่งไม่กลัวเลย อะไรนะ
หมา
ก็ทรงประมาณนั้นแหละ เสียตัวอะไรไม่เสีย
หัวกล้วยกระบอกไอ้เหี้ยหมวกกันน็อกลืม
อ๋อ อ๋อเอาเข้ามาตลาดเอาตลาดนี้เหรอ
จะแวะ มีแค่เนี้ย
เลือกตั้งสจครั้งใหม่เราต้องออกไป
เฮ้อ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  มันมีแค่ตลาดตรงนี้ไม่ใช่เหรอเพื่อน ไม่หรอก
เสื้อผ้า
ตรงก็มีเหรอ
อย่าลืมเสียเหล้า8 โมงเช้าถึง5 โมงเย็น
คนละฝั่ง
<laughs> ยังชอบ
ไปตรงไหนก็เจอคน
เครื่องรอบมันตัดอยู่นะ มึงได้ยินไหม
เออ
เออ เครื่องแม่งรอบตัดรอบมันตัดเลยนะ
แล้วแต่เขาเป็นคนขับมาแล้ว
หรือว่าเขาไม่ถ่ายน้ำมันเครื่องวะมันเกี่ยวปะวะไม่เกี่ยวเนาะ
ไม่เป็นน้องคนบ้าน
อะไรนะ
บ้าน
อ๋อตกใจที่อะไรเขาโบราณกูงงเลยใช่ไหม
บ้านริมน้ำเนี่ยไม่บอกเลย
มันมีกูจำได้มันมีตลาดอยู่แค่นี้แหละ มันจะมีอยู่ตรงนู้น ตรงข้างล่างที่เราเลยมาแล้วก็ตรงนี้
แล้ว ในวัดไม่มีหรอ
ไม่มี มันจะมีวันอื่น วันนี้วันอะไรวันศุกร์เออนั่นแหละพรุ่งนี้ก็
วันนี้วันศุกร์
แถวนี้แหละพรุ่งนี้ก็แถวตรงนี้
ไม่ตรงไหนที่มันมีตรงไหนวะตรงโน้นแล้วก็ตรงนี้เหรอ
เออตรงนี้เนี่ยสองที่แล้วก็ตรงนู้นอีกที่นึง
ไม่รู้จะซื้ออะไรน่าจะแวะตรงนั้น
ไป ไม่น่าจะไปแวะตรงนั้นแหละ ตึบ
ถ้าแวะเซเว่นกูก็ไม่มี
แมสไม่มีต้องทำใจ
ใส่จาบัน
ไม่จำวันผิดหรอกมันถูกแล้วแต่คือว่าเขาไปคนละที่ ว้าว
เมื่อวานตลาดไหนตลาดนัด อาหาร ตลาดไหนก็มีแย่ด้วย
เออ โหแสงแดดมันแยงตา แยงยันกล้องโทรศัพท์กูเพื่อน <laughs> ไม่เว้ยมันแยงจนแบบกล้องแบบ โฟกัสไปที่ เออ มึงดูตรงนู้นเนี่ยแม่งมองค้าเหมือนมองแบบ เออ
น้ำบอกว่ายังแต่
ไม่ลึกหรอกไม่ลึกมันไม่ลึกหรอกแค่มิดหัวเท่านั้นแหละ
อย่ามาพาคุณตกน้ำอยู่ไม่เอาเลย
อืม
ไม่ใช่มาร์คเอ็นเต้
เอ็กเซนไฟไหม้
ช่วยเฮียเต้แค่ใส่
ไอ้เต้ไหน
ไอ้เฮียเต้ตัวเล็กที่อยู่บ้านใกล้ๆน้ำ
อ๋อ
กูไม่ได้ใส่ไม่ช่วยมึงด้วยซ้ำ
เขาเป็นอะไรวะไปดูก่อน
มาหมด
ไปดูก่อน มึงกูจะไปปล้นเขาอะ
เฮ้ยมึงชนเขาไปเลย
เดินไปเลยอะ
ถามเขาเป็นนะ
เออเดี๋ยวกูที่ไป
ได้ไหม
ลุงครับ ลุงครับ รถลุงเป็นไรครับ
น้ำมันหมด
อ๋อมันหมดนะเดี๋ยวผมถีบให้ เดี๋ยวลุงซ้อนผมก็ได้ให้เพื่อน
เออได้
นั่นมา ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูก่อนนะครับ
มันเลยไปแล้วตรงข้างหลัง
ตรงข้างหลังเหรอข้างหลังมันมีไหม
ข้างหลังมันมี
เออใช่ครับปั๊มตรงนู้นมีครับ
ซื้อใส่ถุงได้ไหม ซื้อใส่ขวดได้ไหม
มันไม่มีขวดเดี๋ยวดันไปก็ได้ครับ
ขับไปนี่นะ
ครับผม
ก็ไปข้างหน้า
ได้ครับเดี๋ยวได้ครับเดี๋ยว
ให้ข้ามสะพานไปนั่งอยู่แค่ข้ามสะพานตรงนู้นก็ได้แล้ว
อะไรนะครับ
ข้ามสะพานตรงนู้นมันก็มีร้านแล้ว
อ๋อไปอย่างนี้ก็ได้ครับ โอเคครับ
พยายามให้พ้นสะพานอย่างเดียวนะ
ครับเออลุงขึ้นรถผมเลยครับ
โอ้น้ำมันหมดเอ้นั่นไม่ขึ้น
อ๋อผมก็ เลี้ยวไปทางซ้ายใช่ไหมครับ
เลี้ยวซ้ายไปถึงหน้าวัดก็จอดได้แล้ว
โอเคครับผม โอเค ไอ้กล้องมาทางขวาดิ ไปขวาไปขวา
ขวาได้ไหม
รถมาข้างหลัง
เขาเฉียวไหม เขาจะเฉียวไหม
ไม่เกี่ยวครับผม โอ้โห
รถมันหนัก
ไม่เชิงว่าหนักเว้ย
ไม่ไหว
เออทางซ้ายเหมือนเดิมแหละซ้ายเหมือนเดิมเพราะว่าไอ้ตรงนี้มันไม่มีที่เหยียบ ใช่ครับ ไป
ไปพ้นสะพานแล้วลุงก็ปลอดใจแล้ว
ครับเดี๋ยวผมไปส่งถึงตรงที่ปั๊มน้ำมันเลยครับ
ต้องใช้แรงตีเยอะๆแล้วแหละ
อืมดีนะที่กูไม่เอา RC มาเนี่ย
ไม่ไหว
เอา RC มานี่
ไอ้หนูอยู่ไหนเนี่ย
อยู่บ้านไร่ครับบ้านไร่หมู่2เนี่ยครับผม
อ๋อ
เพื่อนผมมันอยากมาตลาดเลยผมเลยพามาครับ อ๋อลุงอยู่แถวนี้เหรอครับ
เนี่ยปล่อยตัวเนี้ย
อ๋ออยู่เกาะโจร อ๋อ อ๋อน้ำมันหมดตั้งแต่ตรงตลาดเลยเหรอครับ
มันจุกรีบเลยเนี่ย
อ๋อ
มันไม่ขึ้น
อ๋อ
เติมไอ้ มันหมดก็มันหมด
อ๋อครับผม
มันจะพักรีบไงเขาดับไอ้เนี่ยติดแก๊ส
อ๋อไม่รู้อ่ะกูก็ไม่เข้าใจเขาเหมือนกัน
ทำเป็นคันดำ
อัศวินควันดำ อ๋อตอนแรกลุงก็ไม่ได้ดูในถังน้ำมันใช่ไหมครับ
เราไม่ได้ดูหา
อ๋อ
เติมมาเมื่อวานก่อนเนี่ย
อ๋อครับ ไอ้รุ่นพวกนี้มันกินน้ำมันเยอะนะครับผม เดี๋ยวเลี้ยวทางซ้ายให้เขา
ทำเลย
ฮะ เออ ไปเติมนู่นดีกว่าตรงนี้มันได้น้อย
ได้
เอาตรงที่ลุงเขาบอกอะ
ดำ
ไป
เดินหน้าด้วยดู
ครับผม ปึ๊บ ครับผม
ร้านตรงสามแยกนั่น
ตรงนี้เหรอครับ อืม
ไหนวะ
ร้านหน้าร้านมีรถจอด
อ๋อตรงนี้ครับร้านนี้เหรอ อ๋อนู่นเหรอครับนู่นตรงข้างหน้าเห็นปะ เออลงไปนู่นเลย เลี้ยวเราไปนู่นเลย
เดินหน้าเลยดู เอาขอบคุณมากนะลูกนะ
ครับครับผม
ขอบคุณมากมาก
ครับไม่เป็นไรครับผม
เออ
อ๋อ
นะโชคดีนะ
ครับ มึงตั้งดีๆดิเพื่อน
ไม่เป็นไรละถึงแล้ว
ไป
เหี้ย ต้อง ซ่อมยกคันเลย
มันต้องต่อขาตั้งใหม่ไปเพื่อน
เออ ไม่นะครับ
เฮ้ยหมา โอ้ย
เนี่ยน่ากลัวชิบหาย
วิ่งหน้าตั้งเลยหมา
หมาที่ไหนน่ากลัวชิบหายเลย
ก็หมาโง่
ขาตั้งครับ ใส่เอาสักประมาณกี่ เมตรดี
ฮะ
เอายาวสักกี่เมตรดีฮะ
มึงจะบ้าไหมมึงจะเอากี่เมตร
ไม่พูดรถเนี่ย
เอาสัก10 เมตรเลยไหมเพื่อน
เออ
เออ
ดีอย่างนั้นนะ
เจ้าคงดีอย่างนั้นเนาะ ไปซื้อรถสับใหม่ก่อนเพื่อนไป เอานะ
เอาที่รอตังค์กันเราจะมีสักเท่าไหร่ จะพอแบบ
สัก500จะถึงไหม
พอผ่อนหรือเปล่าสัตว์
เออ โอ้กดไลค์ให้เลยนะไอ้เหี้ย ห้องดีมีไว้ดูน้อยเหี้ย เอาเลยครับ โอ้ มาขับไปตลาดต่อ ถ้าเป็นรถมึงนี่มีแรงที่ไหวปะฮะ
ฮะ
ถ้าเป็นรถมึงนี่มีแรงที่ไหวปะ ไง
ได้แค่เกียร์สอง เกียร์
ถ้าเกียร์สามนี่ไม่ไหวอืดเลยนะ
เกียร์สามไม่ไหว
อ๋อ แสงแดดมันแยงตา
เยอะจัดเนี่ยเบรกหลังก็โคตรหนัก
เออ
ใช้ได้ใช้ได้แค่เบรกหน้า
หนักไหม อ๋อเขาบอกว่าเบรกหน้าด้วยนะ เขาบอกเบรกหน้าด้วยอะไรเงี้ยตอนที่เลี้ยวอะ
เบรกหน้าใช้ได้
เออ
โอเคเลยแต่เบรกหลังขาด
ไม่ใช่ครับเตือนมึงไว้ก่อนนะว่าเออใช้เบรกหลังด้วยนะครับอะไรเงี้ย
กูใช้ตัว
เอ้ย
คอยประมาณแสงเกียร์
ไม่ใช่ใช้เบรกหลังดิใช้เบรกหน้าด้วยเออ เพราะว่าเบรกหลังเขาบอกเบรกหลังไม่ดี
มันก็ใช้ดีหรือเปล่า
อืม
เกิด
ว้าวแสงแดดมันแยงตา อืมสวยครับสวย ไป แต่ตลาดมันน้อยเนาะ
ใช่
ไม่ค่อยมีอะไรเยอะ มีแต่เสื้อผ้าหน้าผม มึงคิดว่าถ้ากูใส่หมวกนี้เข้าไปอะเดินเข้าไปมันจะงงๆไหมอะ
งง อย่าใส่ไปเลย
มันจะมีแต่คนมองบอกว่า
อยู่แล้ว
อ๋อ
แค่การแต่งตัวกูก็คุ้นขาดแล้ว
แล้วยิ่งกูใส่
แล้วบอกให้กูใส่หมวกกันน็อกเดินเข้าไปทางการแต่งตัวของกูอะ
มึงไม่ไปปล้นเขาเลยหรือวะอ่ะ
คนขาสั้น
สภาพอะ ไปเจ้าไหนดีวะ
จอดที่มันโล่ง
จอดที่มันโล่งๆ
เนี่ย เราเพิ่งรีบพูดไป
ไม่ต้องรีบพูดหรอกรีบทำไม
กูรีบ
โอ้เขาหาเสียงนี้เลยเหรอครับเขาหาเสียงอย่างนี้เลยเหรอ
เขา เอาให้เขาอาจพี่หาเสียงเขาเอาจะให้เราพูดออกไมค์ก็ได้นั้นได้เสียงแล้ว
Very good อ๋อพูดออกมา กูเดินไปเลยนี่ ไป
ยังดำยังโอ้ยังดำยังดำยังโอ้ยังดำยังดำยังโอ้